ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้อยู่กับ Somying Channel นะจ๊ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องนะคะมากินซอยจุ๊นะคะซาซิมิอีสานมื้อนี้มากับแม่
อืมนี่ครอบครัว
กับพ่อกับเอื้อยนะคะตัว Somying เองนะคะมื้อนี้มาแบบครอบครัวกินซอยจุ๊นะคะ อันนี้ก็แจวอาจจะเนี่ยบ่เห็น
ซอยจุ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออ
อืม
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาแซ่บๆนำกันนะจ้าเอาเลยจ้า
อืมจ้า
บัดนี้
คำใหญ่ๆโลด
กิน พรุ่งนี้ลูกก็กลับแล้ว
มาบัดนี้พอ
กินเป็นโมลูกก่อนมื้อนี้กินน้ำกันก่อนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาจูน้ำกันพี่น้องเออ
อะ
มาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อโอ้
เอาเขาก่อนเอาเขาก่อนเอาพ่อยับ
พอน้ำมาจ้ะ
อืม
เขามา
ได้กินเนื้อใส่
เออ
<laughs> ก้อนนี่ได้กินเนื้อใส่เลยเออ
เอาเขามาเลย
เออ
โอ้ยมันเป็นแนวคักๆเลย
อืม อืมแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย
กินกับเขา กินกับเขาก่อนได้คำแรกนะ
เออ อยากงั้นไปกินโอ้โอ้
โอ้
โอ้คำบางอย่างเลย
ดูใจเลยเว้ย
อืม
ตัวจาน
อืม
อืม
โอ้มันจะตอนนี้เลย
พ่อใหญ่คือนางไก่แต่ยับเข้ามา
นี่แต่ อืมเห็นแต่แนวใหญ่
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บขมๆเด้อพี่น้องเด้อ
หิวเขา
โอ้ย อืม
เอาเขามาพอ นะ กินกับเขานะ
มื้อสันวันดีต้อนรับ
อืม
ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า อืมโชคให้มาเนี่ยที่พี่น้องทุกคน อืมลำด้วยลำด้วย สองห้าหกห้าหกบาท
อืม
จูแก้วจูแก้ว
อืม
ตั้งใจกินแห้งหิว
แซ่บแซ่บนัวๆ
หิวตั้งใจกินขนาดนั้น
อืม โดนๆก็บ่ได้กินข้าวร่วมกันพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้ตั้งใจกินนะวะ
เออ
แค่ผม
อืม
ขาดแน่แต่พักกะโร หาบ่ทันหิวแห้ง
โอ้นี่นี่นี่
อืม กินกับเขานะหิวเขา
เออนี่กำลังจะกิน
อืม
ของมันเสียบในไร ตู้ตึงเอาเขาบ่
เอาเขาจนบอมนะหิว
ของมันเสียบ
อืม
มันจะแสบท้อง
กิน
กินซ้ำกินได้ อย่างยังก็กินซ้ำมีแขวมีฟัน
เข้ามาเอาของมา
บ่นะแม่นบ่โอ้ยแม่นนะ
บ่ยินเสียงรถคน
คือเลยพอ
อืม
ปิดประตูไว้เด้
อืมตอนนี้ ของอะไรไปใส่
อืมเดี๋ยว
มา
โอ้ยแซ่บแซ่บ กินแข่งคมผู้เดียว
กินทั้งเขาทั้งเนื้อมัน เปียกเป็น
น้องกันเลยบ่
น้ำตาแตก ขนาดว่าเฮ็ดบ่เผ็ดด้วยนะ
อืมเขาคือกันละว่ามันของเลย
มีแต่ต้นใหญ่ๆ
กินได้หลาย
อืมโอ้
เป็นตาแซ่บ กินแล้วเอาเขาใส่ปาก
เออแซ่บๆนึงอ่ะ แข่งคมมาสิกินเองบ่มีผู้กินอ้าว
เอาเลย
อืมแม่กินคนเดียวไปก็ได้
กินผู้เดียวตัวบ่มีผู้มักคือแม่
โอ้ของมักตัวนี้
อืม
นี่พอตับหวานนี่ยังมักกว่า ผมมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องมึงแน่บ่ ตัวแซ่บ
ไอ้บ่มากินข้าวไปบ่กินข้าวเช้ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จักมันจังโมงเลยมันสามสี่โมงแล้วบ่
จักสิว่า จักสิว่าเสาร์สิว่าเที่ยง
เที่ยง
เขาเสาร์เป็นเขาเที่ยง
น้ำยังแซ่บ
โอ้เผ็ดอยู่ตัวนึงแต่ว่าเผ็ด
ผักกาดหมอนแล้วเนี่ยเบิด
เหมือนบ่ทันได้หมู่เจงอยู่
จังเสียเอาได้ โอ้ยคักเป็น
อืม
กับผมได้ของ
โอ้ย ของแซ่บเลย
โอ้ยเผ็ดสิให้ เฮ็ดเส้นเจ้าของนะบัดนี้
เดี๋ยวจังหน่อยผมจังหน่อยมันผักมันแซ่บ
โอ้พี่น้องได้หยังเนาะกับเขาวเนาะ
แต่ก็ที่ซอยจุคือกันบ่จ้าถูกเอ้ย
มาเด้อมากินนำกันเด้อ
สองคนนี้
หิวข้าวแห้ง
เนื้อทั้งแซ่บบ่
อืมผักงามเนาะ
เห็นลูกชายมากินเพิ่นก็มาบ่ได้เพิ่นถ่ายคลิปคือกัน
อืม มา คืออยากให้เราไป
ได้กินอยู่บ่อยู่พุ่นแนว
<laughs> นี่จะว่ามัน
บ่
มันบดสดนะคะ
บ่แซ่บคือบ้านเฮาเด้อ
เป็นเนื้อแช่เย็น อืมยังขนาดก็ยังมีแมงวันเนาะ
ปีใหม่อืม
มาบ้านเฮาพี่น้องเขาเลยอย่างใดแนวใด
ปีใหม่คนมาหลายคัก
โอ้กินไปกินมากระเพ็ด <laughs> พูดแต่ได้เห็นเหียนะ
โรคก็แฮ่งหลายพี่น้องเอ้ยระวังแหน่เด้อ โรคภัยแฮ่งหลายคุมื้อนี้ ผู้ใดบ่ทันได้ฉีดวัคซีนก็ไปฉีดเด้อพี่น้อง
โอ้ อืม
ป้องกันไว้
เอาค่ะ
ป้องกันดีกว่าแก้แย่แล้วมันแก้บ่ทัน
สร้างภูมิ
กินเขาอยู่จะสองหอมพ่อแม่
โอ้ยเริ่มสิบ่ไหวแล้วบัดเผ็ด
เงื่อนอ่ะ
เผ็ดแต่ว่าแซ่บ
กินผักนี่ที่มันชอบเผ็ดเห็นบ่แม่
อุ้ย
ยังบ่เผ็ดเด้อ
สิไห้แล้วเด้อบัด
อืม
กินตับหวาน
เออ
อืม
เดี๋ยวขอหยังเนาะ
อืม ตับหวานยังบ่เผ็ด
น้ำลายอิ่มนะ <laughs> เอาข้าวใส่ทุกคำไม่ได้ออกหอนท้อง
กินมาแกงคงเบิดผู้เดียว
อืม
อืมประกาศก็เบิดทางทางนั่นไปทางทางนี่เด้อ หลายคนบ่ที่กินปลา
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
อืม
มันเผ็ดแฮะ
พี่พอ
เจียวจนเต็มถ้วยเผ็ดพี่น้องมึงแม่งย่างแค่นี้สิเบิดหรอกแสบหลายโอ้ยฝีมือข่อยโอ้ย
อืม
ชื่อขนาด
โฆษณาขนาด
นึกแม่นหิวข้าวก็บ่จักเนาะ
อืมมันน้อย
อืมเผ็ดเผ็ด
แต่ที่คุยกันเรื่อง
อืม
นี่เขา เขาเขาซ้ายอืม
อืมมัน
โอ้ย่ายข่อยก็เอาคือกันตัวเนี่ย
อืม
เอาคักๆใหญ่
แซ่บนะ
ไปกินหลายกว่าหมู่เจ้าเด้
อืมอืม
ตอนแบบใหญ่
อุ้ย
แนวได้มันแสบเอาโดดเด้งเลย
เออ อืม
ห่วยโอ้ยผมมีแนวเป็กเนาะลืมข้าวแนวเป็ก
อืม
พอแล้วปานอิ่มแล้ว
จังเป็กจังเป็ก
เก็บบ่ได้
เพิ่งฉีดยามาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยบ่ทันเป๊ก
หิวเขาอืม หิวเขาแห้งเลยลืมแนวเป็ก
กินน้ำบ่ได้ดอก
ฉีดยามาใหม่
ฉีดยามาใหม่ๆกินบ่ได้ดอกส้ม
โอ้ยไก่สีเบิดแต่ผู้ใดเปล่าผู้นั้นได้กินหลายเด้อบัดนี้
เออ
ๆพักก็เบิดละ
อืม อืมยำแต่งกัน
เศร้าแล้วบ่
อืม
อ่ะ เอาพี่น้องกินน้ำข่อยบ่
โอ้
ไผมือน้อยค่อยยึดค่อยยอมไผมือใหญ่กำเอากำเอาบัดนี้
อืม
เบิด
โอ้เจ็บเบิดละ
อืม
แก้วเบิดละบ่ลูก
เบิดแล้วแม่
บ่
เจอเพิ่นสิได้เศร้าได้หยัง
เจ้าไปเศร้าตัว
อืม
เติบแล้วเนาะ
สิได้ลาพี่ลาน้องเลยเนาะ
อืม
อืมโดนเจ็บด้วย
อืม โอ้ยทั้งกินทั้งหายพี่น้องเอ้ย เผ็ดไป
เผ็ดก็เผ็ดไป มันแซ่บ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
แซ่บยังนี่คำหน่อยมันรุ่นนี้
ทำได้ทำได้ละ
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
อืมทำยังไงนะ
อืม
โอ้พอเลยเนาะอิ่ม
อืม แม่อยากกินน้ำน้ำให้แม่กินแน่ ไปสิลาพี่ลาน้องได้ อืม
เอาเครื่องให้ทั้งหลาย
อืม
อ่ะ เตรียมพร้อม
ภาพสู้หมดเลย ค่ะสำหรับมื้อนี้ Somying กับครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พอกันไหมไว้พอพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย